ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ทุกคนจะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่ามือถือกันเหมือนเดิมนะทุกคนสำหรับในคลิปนี้ทุกคนจะทำการสรุปข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งที่จะหายไปในวันพรุ่งนี้และก็สิ่งที่จะหมดอายุไปในวันพฤหัสรวมไปถึงการแจกฟรีและก็สิ่งที่จะเข้ามาใหม่ในวันพรุ่งนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปกันบ้างมีอะไรกันบ้างที่กำลังจะหายไปแล้วก็มีอะไรกันบ้างที่จะเข้ามาใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็มารับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารทุกคนและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ InBack เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์แอดนี้ได้เลย โอเคนะครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้ก็จะทำการสรุปข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งที่จะหายไปและก็เข้ามาใหม่ในวันพรุ่งนี้และก็วันพฤหัสนั่นเองนะครับ เริ่มที่ในส่วนของพรุ่งนี้นะครับเก้าโมงเช้าก็เหมือนเดิมทุกคนสิ่งแรกที่จะต้องเจอก็คือในส่วนของ login bonus นะครับอันนี้ก็ login ครบเจ็ดวันนะครับรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin หรือว่า ห้าสิบ ทองนั่นเองนะครับ ต่อด้วย Special Login Bonus ครับทุกคนรับไป หนึ่งแสน กว่า จี พี แล้วก็ ห้าสิบ ทองหรือว่า ห้าสิบ eFootball Coin ทุกคนรวมไปถึง Item Change Deal ก็ได้รับไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Special Login Bonus อันนี้ก็เป็นการแจกฟรีตำนานอันนี้นั่นเองทุกคนก็คือตำนาน Legendary นั่นเองนะครับรอบนี้ก็รับฟรีไปแล้วทั้งหมดสี่คนเลยด้วยกันหรือว่าสี่สัปดาห์เลยด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ login ครบทุกวันนะทุกคนก็รับไปแล้วทั้งหมดนั่นเองทุกคนส่วนใครที่ยังได้ไม่หมดนะทุกคนก็อย่าลืมรีบ login กันด้วยเลยกันนะครับ มาดูในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างนะทุกคนสำหรับแพ็คนักเตะที่มีอยู่ตอนนี้นะครับก็อย่างเป็นที่รู้กันครับว่ามีแพ็คเยอะแยะมากมายเลยทุกคนแล้วก็แพ็คทั้งหมดนี้นะครับจะหมดอายุไปภายในวันพฤหัสนี้เท่านั้นทุกคนเลยก็ มีบางส่วนที่จะหมดไปในวันพรุ่งนี้เช่นกันนะครับเรามาเริ่มไล่เรียงกันที่แพ็คที่จะหมดอายุไปในวันพฤหัสกันก่อนเลยกันทุกคน สำหรับแพ็คแรกแพ็คที่หนึ่งนะครับเป็นแพ็ค Epic ของทีมชาติบราซิลทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในอีนะครับก็เป็นสามตำนานของทีมชาติบราซิลนะครับนำทัพโดย Epic Big Time ของซิโก้นะครับแล้วก็ Epic ของกาก้าปิดท้ายด้วย Epic ของโรเบโตคาร์ลอสนะครับสำหรับแพ็คนี้ก็เหลือเวลาอีกสามวันก็คือจะหมดอายุในวันพฤหัสนั่นเองนะครับต่อมาแพ็คที่สองเป็นแพ็คของ Player of the Week หรือว่า พี โอ ที ดับเบิลยู ที่ตัวเกมได้ทำการวนกลับมาได้เปิดกันอีกรอบนึงนะครับผมเป็น Player of the Week ทั้งหมด ยี่สิบสอง คนเลยด้วยกันนะครับอันนี้ก็หมดเวลาวันพฤหัสเช่นกันนะครับต่อมาแพ็คที่สามเป็นแพ็คของ Golden Boy ทุกคนสำหรับแพ็คที่ให้แลกด้วยไอเทมดาวหรือว่าไอเทมของ Nominating Contract นะครับ สำหรับรูปหน้าปกนี้ก็นำทัพโดยทิมเบิร์ทุกคนบุกโยซาก้าและปิดท้ายด้วยดูซานวลาโฮวิชที่ตัน เก้าสิบเก้า เลยนะครับอันนี้ก็หมดพฤหัสเช่นกันนะทุกคนต่อมาแพ็คที่สี่เป็นแพ็คของ พี โอ ที เอส ของลีกบราซิลทุกคนในภาพนี้ก็นำทัพโดยกาซิโอทุกคนฮักและก็จอร์เจนดิอารัสเกตานี่นะผมก็เป็นสามนักเตะของลีกบราซิลนั่นเองนะครับ และต่อด้วยที่เหลือทุกคนเป็นแพ็คของทีมชาติต่างๆนะครับแพ็คทีมชาติแพ็คแรกก็คือแพ็คของทีมชาติญี่ปุ่นทุกคนหรือว่า Japan นะครับก็มีมาตามนี้เลยทุกคน ต่อมาแพ็คที่ สอง ก็คือทีมชาติของตุรกีนะครับก็เป็น full team ของทีมชาติตุรกีเหมือนเดิมทุกคนแล้วก็ ต่อมาเป็นแพ็คของทีมชาติอินโดนีเซียนะครับแล้วก็มาเลเซียปิดท้ายด้วยทีมชาติไทยหรือว่าไทยแลนด์นั่นเองนะครับ ก็สำหรับแพ็คที่ไล่เรียงไปทั้งหมดนะทุกคนทั้งหมดเลยนะครับ จะเหลือเวลาแค่ สาม วันเท่านั้นนะคนจะหมดอายุแล้วในวันพฤหัสนี้ก่อนการอัปเดต เก้าโมงเช้านี่นะครับก็กำลังรอนักเตะคนไหนกันอยู่บ้าง หรือว่ากำลังเล็งแพ็คไหนกันอยู่บ้างก็รีบตัดสินใจกันเลยนะครับทุกคนเพราะว่าวันพฤหัสที่จะถึงนี้ทุกคนจะหมดอายุแล้วทั้งหมดนะบทสำหรับแพ็คที่ไล่เรียงไปนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้ไปเปิดได้คนนั้นเลยแล้วกันนะครับและแค่นั้นยังไม่พอนะทุกคนสิ่งที่จะหมดอายุในวันพฤหัสก็คือ รวมไปถึง National Team Pack ของทีมชาติต่างๆทุกคนหรือว่า Premium National Pack อะไรประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินาบราซิล ญี่ปุ่น ฝรั่งเศสที่มีราคาอยู่ที่ พันห้าร้อย ทองนะครับอันนี้ก็หมดอายุในวันพฤหัสเช่นกันนะครับรวมไปถึงแพ็คเก้าร้อย ทองทั้งหมดก็หมดอายุในวันพฤหัสนี้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่เล็งแพ็คทีมชาติไหนไว้ก็รีบไปจัดกันได้เลยทุกคนเพราะว่าเหลือเวลาแค่ สาม วันเท่านั้นนะครับ ก็บอกเลยว่าไม่รู้จะวนกลับมาอีกเมื่อไหร่นะครับเพราะว่ามันหมดแคมเปญของฟุตบอลโลกหรือว่าหมดแคมเปญของทีมชาติไปแล้วนั่นเองนะครับ โอเคมันก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสิ่งที่จะหายไปในวันพฤหัสนะทุกคน มาดูต่อในส่วนของแพ็คที่จะหมดอายุในวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้ากันบ้างนะครับก็มีทั้งหมด สาม แพ็คเลยด้วยกันนะทุกคน เริ่มที่แพ็คแรกเป็นแพ็คของทีมชาติสเปนคนหรือว่าตำนานของทีมชาติสเปนนะครับนำทัพโดย Epic Big Time ของดาบิดบียาคนตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับต่อมาเป็นผู้รักษาประตู goalkeeper อีเก้กาซิยาทุกคนเป็นผู้รักษาประตูของทีมชาติสเปนนะครับปิดท้ายด้วยคาร์เลสปูโยเซนเตอร์แบ็กของทีมชาติสเปนนั่นเองนะครับสำหรับ สาม คนนี้ก็จะหมดอายุแล้วในวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าทุกคนสำหรับใครที่เล็งไว้ก็คืนนี้รีบไปจัดกันได้เลยนะครับ ต่อมาแพ็คที่ สอง เป็นแพ็คสุดพิเศษทุกคนก็คือแพ็คของ Epic Big Time International Cup สองพันยี่สิบสอง หรือว่าฟุตบอลโลก World Cup สองพันยี่สิบสอง นี่นะครับก็นำทัพโดย Epic Big Time ของเลโอเนลเมสซี่จากทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ Epic Big Time ของคิลิยันเอ็มบัปเป้จากฝรั่งเศส และก็ Epic Big Time ของกวาดิโอจากทีมชาติโครเอเชียนะครับสำหรับ สาม คนนี้นะทุกคนเป็นนักเตะที่ถือได้ว่าสุดยอดมากๆนะคนในส่วนของเลเวลตันก็คือเลโอเนลเมสซี่หนึ่งร้อยนะครับประธานเป้หนึ่งร้อย แล้วก็กวาดิโอเก้าสิบเก้าเลยนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดหรือว่าเล็งไว้กำลังลังเลนะครับทุกคน แนะนำว่ารีบไปจัดกันได้เลยนะคนก็อยากได้คนไหนคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะทุกคนเพราะว่า แพ็คพวกนี้หรือว่านักเตะพวกนี้นะครับไม่รู้ว่าจะวนกลับมาอีกเมื่อไหร่นะทุกคนตามที่บอกไปนะครับว่ามันหมดแคมเปญของทีมชาติแล้วนั่นเองนะครับปิดท้ายด้วยแพ็คที่ สาม ที่จะหมดอายุในวันพรุ่งนี้ทุกคนก็คือ Shining Star หรือว่านักเตะของดาวเด่นในฟุตบอลโลกที่ผ่านมานี่นะครับมีมาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับก็หมดอายุในวันพรุ่งนี้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้คนสำหรับ สาม แพ็คที่จะหมดอายุในวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าหรือว่าเหลือเวลาเพียงแค่คืนนี้คืนสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับ และมาดูในส่วนของแพ็คที่จะเข้ามาใหม่ในวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้ากันบ้างหรือว่าวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับ ก็ในฐานข้อมูลณตอนนี้ทุกคนหรือว่าณเวลานี้นะครับที่มี ฐานข้อมูลเพิ่มเติมมาสำหรับแพ็คที่อยู่ในฐานข้อมูลแต่ว่ายังไม่เข้ามาในตัวเกมนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นแพ็คของแมนเชสเตอร์ดาร์บี้หรือว่าดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์นั่นเองนะครับก็สำหรับชื่อแพ็คนี้ทุกคนชื่อว่าดาร์บี้แมนเชสเตอร์สิบสี่มกราคมสองพันยี่สิบสามนะทุกคนก็สำหรับในส่วนของชื่อแพ็คนะครับก็ไม่ใช่วันที่ที่จะเข้ามาทุกคนเป็นวันที่ที่มีการแข่งขันสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับ ในส่วนของเข้ามาวันไหนก็คิดว่าอาจจะเข้ามาวันพรุ่งนี้นะทุกคนยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำการหาข้อมูลและทำการลงรายละเอียดเจาะลึกให้อีกทีแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คของแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะว่าจะเข้ามาพรุ่งนี้เลยหรือเปล่าทุกคนก็ยังไงรอติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะครับก็สำหรับรายละเอียดของแพ็คนี้คร่าวๆก็คือมีมาทั้งหมดแปดคนตามนี้เลยนะครับสำหรับก็สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนำทัพโดยบรูโน่ เฟอร์นันเดส ดาบิด เดเคอา ลิซานโด มาร์ติเนส และแอนโทนีนะครับสำหรับซิตี้ก็มีฟิลโฟเดน นาธานอาเก้นะครับคายวอลเกอร์และปิดท้ายด้วยจูเลียนอันวาเรสนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คของแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำการลงรายละเอียดเจาะลึกให้แล้วกันนะครับว่ามีใครตันเท่าไหร่กันบ้างและก็จะมาพรุ่งนี้เลยหรือเปล่านั่นเองนะครับ และมาดูในส่วนของอีเวนต์ในวันพรุ่งนี้กันบ้างนะคนสำหรับอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงวันพรุ่งนี้ก็คือมีหนึ่งอีเวนต์ด้วยกันก็คือนี่เลยทุกคนเป็นอีเวนต์ของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับมีการแจกฟรีทั้งหมดเป็น จี พี ทั้งหมดเลยทุกคนก็ เป็น challenge ที่เล่นกับบอททุกคนหรือว่าทัวร์อีเวนต์ของลีกเอิงฝรั่งเศสเองนะครับ สำหรับของรางวัลก็คือนี่เลยทุกคนเล่นครบเจ็ดร้อยห้าสิบ point รับไป สามหมื่น จี พี แล้วก็เล่นครบ หนึ่งพันห้าร้อย point ก็รับไปอีก สามหมื่น จี พี รวมเป็น หกหมื่น จี พี นั่นเองนะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าทุกคนแล้วก็ อีเวนท์ที่จะเข้ามาใหม่ก็คือน่าจะมีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าต้องรอดูนะครับว่าจะเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบไหนทุกคนแต่ว่ามีการแจกฟรีเหมือนเดิมแน่นอนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้คนสำหรับข่าวสารทั้งหมดครับผมก็คือมีการเปลี่ยนแปลงพรุ่งนี้สามแพ็คนักเตะและก็หนึ่งอีเวนต์เลยด้วยกันนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนแล้วก็ในส่วนของเหมือนเดิมทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับว่าแพ็คของแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำการลงรายละเอียดแบบเจาะลึกให้แล้วกันนะครับว่าจะเข้ามาใหม่พรุ่งนี้เลยหรือเปล่านะทุกคนทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับเหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ InBack เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลย